นะ
ยอดขุนพลเกียรติจำรูญครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
3-4 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติจำรูญครับ
ที่สระบุรีที่เดิมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอยู่บ้าง
ก็เพชรเอกพี่ๆในค่ายน้องๆในค่าย
เพื่อนพี่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
17ครับ
สูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
54 55เนี่ย
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยใช่ไหมขุนหาญ
ครับ
เจอมาล่าสุดใช่ปะ
ก่อนไว้นะครับ
ออกก่อนไฟต์หนึ่งวันนั้นเป็นไง
พลิกแพ้ครับ
พลิกแพ้เข้ามาเขาเป็นมวยสไตล์อะไรขุนหาญ
ก็มวยซ้ายเข่าในเนี่ยนะ
แล้ววันนี้เลยมาล้างตากันที่ราชดำเนิน
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาคืนได้ไหม
ได้ครับ
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่กับเขานะ
เขาต่อยครับต่อย109
อ๋อ109วันนี้ต่อย108เท่ากันอ๋อวันนั้น109 108เนี่ยเหรอวันนี้หรือ109 110
100ผม109เขา108
อ๋อเราต่อยเขาใช่ไหมแต่วันนี้มันต่อย108เท่ากันเนาะและล่าสุดเราต่อยไว้กับ
เพชรสีแดง
วันนั้นกับเพชรสีแดงที่รังสิตหรือที่นี่
รังสิตครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะ
ชนะมาเวทเท่าไหร่
108
108เวทวันนี้เลยเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ชอบแล้ว
เป็นไงเกินหรือขาด
เกินปอนด์กว่า
บอลกว่าก็เดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายไฟนี้
เต็มที่เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตาเลย มาเอาชนะคืน
ครับ
วันนั้นคิดว่าเราชนะไหมที่เราเจอเขา
ผมคิดว่าชนะครับ
แต่นี้เขาชูทางนู้นก็เลยต้องยอมรับไปแต่วันนี้มาล้างตาพร้อมมาชูที่นี่นะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ ประมาณ
3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเรา
ประมาณ40-50นะ
คนจังหวัด
สระบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจด้วยเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีมาครับ